สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาต่อกันบ้านหลังที่สองของวันนี้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าเสื้อสีเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเนาะหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านวรารักษ์นะครับ ก็อยู่ทำเล รังสิตคลองหลวงคลองสามเหมือนกันนะครับอ่าโอเคบ้านหลังนี้นะครับเป็น หมู่บ้านชั้นครึ่ง เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ข้างในนี่ตกแต่งให้ดูสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อบ้านหลังนี้นะครับ ก็เงินเดือนประมาณหมื่นสี่หรือหมื่นห้าขึ้นไปเหมือนกัน มีสลิปเงินเดือนหรือมีประกันสังคมของมสามสิบสามนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเช็คเครดิตบูโรให้ผมด้วยเดี๋ยวผมช่วยดูเรื่องของวงเงินการกู้ให้นะครับ ว่าจะ สามารถ ซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆได้หรือเปล่านะครับ ไม่หนักมากอะไรอย่างนี้เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในบ้านกันครับตามมาเลย ตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับ ก็ถอยรถจอดได้หนึ่งคันนะครับ ส่วนส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับกล้องมาดูขวามือตรงนี้เนี่ย เหมือนกับเป็นระเบียงแล้วก็เป็น ที่นั่งเล่นตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นระเบียงของห้องนอนนะครับ ในนี้ก็คือห้องนอน ซึ่งมีประตูอยู่สามารถเปิดจากด้านในได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูข้างในว่า เป็นยังไงนะครับสเปคบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ ชั้นครึ่งก็มีห้องนอนข้างบนหนึ่งห้องห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้องนะครับ ในลักษณะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับพอพอจะเงยมุมกล้องได้ไหมเอ่ย อ่าอันนี้คือด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับเอาไว้ วางทีวีอะไรได้นิดหน่อย โอเค ไปมาดู อ่าตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำมันก็จะดูกว้างๆเพราะว่าเป็นห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับอาจจะเข้าไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราก็ทำกระเบื้องแล้วก็เปลี่ยน สุขภัณฑ์ให้ใหม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับก็จะดูกว้างนะครับดูกว้างแล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเปิด ตรงนี้ก็จะสามารถเปิด ออกมาหน้าบ้านได้นะครับ ห้องนอนนี่มีประตูสองบานนะครับ ตรงนี้ออกหน้าบ้านทางนู้นออกหลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังของบ้านนี่จะเป็นห้องครัวนะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างนิดหน่อยนะครับ อาจจะเก็บของเก็บของเป็นตู้เสื้อผ้าได้นะครับ เป็นบ้านที่ ก็ไม่ได้ถึงกับเล็กมากครับ เป็นสองห้องนอนเหมือนกัน เคาน์เตอร์ก่อให้ใหม่นะครับตรงนี้ดูสวยดีครับ แต่งสีสวยดี มีซิงค์น้ำมีเคาน์เตอร์นะครับ มีตัวดูดอากาศด้านบนนะครับ มีตัวดูดอากาศด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ดูโล่งกว้างดีนะครับอ่า เราไปดูชั้นสองกันนะครับ ก็ยังมีห้องอ่าก็เรียกว่าเก็บของใต้บันไดนะครับ ตรงนี้นิดหน่อยครับไม่ได้พื้นที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับก็พอเก็บของได้ อ่าไปดูข้างบนครับเป็นห้องนอน ก็บันไดก็ตัดด้วยสีขาวแล้วพื้นข้างล่างสีมุกครับ ตามเลยครับ ตัวบ้านตัวนี้ยกสูงเหมือนกันนะครับเดินเข้ามาแล้วเห็นสูงสูงอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวนะเปิดไฟ ครับตรงนี้เป็นห้องนอนชั้นบนก็จะเล็กกว่าห้องนอนข้างล่างนิดหนึ่งครับวางเตียงประมาณสามหรือห้าฟุตพอไหว มีระเบียงอยู่นิดนึงครับ ถ้าใครติดแอร์ก็อาจจะเป็นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์ ระเบียงนิดนึง โอเค อ่าโอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็หมู่บ้านวรารักษ์นะครับหมู่บ้านหมู่บ้านวรารักษ์ชั้นครึ่งนะครับชั้นครึ่งก็มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับจอดรถได้หนึ่งคันถ้าใครมีรถสองคันก็สามารถจอดหน้าบ้านได้เพราะว่าบ้านหลังนี้ทำเลติดกับถนนเมนในหมู่บ้านนะครับหน้าถนนเมนด้านหน้าจะกว้างเหมือนกันนะครับ โอเค อ่าอยากจะดูบ้านหลังนี้ชมบ้านหลังนี้ก็ติดต่อมาที่ผมได้ครับตามเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ลิงก์ไลน์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนละกันฝากกดติดตามก็ได้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ